การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ นะฮะ The Fourth Industrial Revolution นะครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ คำนี้เริ่มพูด แล้วก็พูดอย่างเป็นทางการครั้งแรก เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนนี้ชื่อนาย คลาส นะฮะ ชวาบนะครับผมเรียกว่านายคลาวชวบ นะฮะเรียกเรียกแบบไทยๆดีกว่านะพี่คลาวนะฮะคลาวชวบเนี่ยนะฮะ นะครับแกเขียนหนังสือเล่มหนึ่งออกมานะฮะเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนังสือเล่มนี้ชื่อ The Fourth Industrial Revolution การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ นะฮะ แล้วแกก็ประกาศว่าถึงจุดนี้โลกกำลังก้าวเข้าสู่จุดสำคัญคือการเปลี่ยนผ่านที่ครั้งสำคัญมากเลยคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ นะครับแล้วแกก็เป็นคนแรกๆนะที่พูดคำนี้ บอกในโลกนี้ต่อไปนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องของปลาใหญ่กินปลาเล็กแล้วต่อไปนี้เป็นปลาเร็วกินปลาช้า นะท่านนี้ประกาศว่าโลกก้าวเข้าสู่ยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ทีนี้ปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่มีนัยยะสำคัญยังไงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมากระทบกับพวกเราอย่างมากนะฮะ ผมคิดว่าถ้าถ้าเราจะเข้าใจมันจริงๆเนี่ยเราต้องดู การปฏิวัติอุตสาหกรรมสามครั้งที่ผ่านมา ครั้งที่หนึ่งนะเปลี่ยนจากเกษตรมาเป็นพลังงานไอน้ำ นะครั้งที่สองจากพลังงานไอน้ำเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วเกิดการผลิตขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่า assembly line นะฮะแล้วครั้งที่สามนำมาซึ่ง การเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ไอ ที นะครับมาทำการผลิตแบบ automate production นะครับ นะดังนั้นโลกมันผ่านการปฏิวัติมาตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะฮะ สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็เข้าสู่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆนะฮะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ สามจุดศูนย์ ก็เข้าสู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ นะฮะตอนนี้เรากำลังจะก้าวก้าวเข้าสู่อีกยุคหนึ่ง นะฮะที่เราเรียกว่าเป็นยุคบางคนเรียกว่ายุคสุดสุดสุดของสารสนเทศเลย นะครับ ทีนี้เวลาพูดถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะฮะ ถามว่าประเทศไทยเคยมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมไหมนะฮะคนก็ถกเถียงกันเยอะนะฮะแล้วก็ได้บทสรุปว่าเราไม่เคยผ่านจุดนี้ นะฮะเราไม่เคย ผ่านการมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง ท่านว่าจริงไหมฮะ นะเราไม่เคยผ่านกระบวนการคิดค้น เทคโนโลยีของตัวเองสร้างนวัตกรรมของตัวเองที่ผ่านมาเราผ่าน การเป็นอุตสาหกรรมโดยการมาลงทุนของต่างชาติบวกกับซื้อเทคโนโลยีของต่างชาติ นะฮะเราไม่เคยมีเทคโนโลยีของตัวเองนะครับแต่กระบวนการของฝรั่งเวลาเขาปฏิวัติเนี่ย มันไม่ใช่แค่ปฏิวัติทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีมันคือการปฏิวัติทางสังคมวัฒนธรรมแล้วก็คน นะฮะมันปรับ สิ่งที่มันปรับครั้งที่สำคัญมากคือปรับวิธีคิด นะฮะแต่ละครั้งที่มันปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันคือการปรับวิธีคิดของมนุษย์ นะฮะปฏิวัติอุตสาหกรรมทีหนึ่งวิธีคิดมนุษย์เปลี่ยนทีหนึ่ง ปรับอุตสาหกรรมครั้งหนึ่งวิธีคิดก็เปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะฮะ